สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่าน กลับมาพบกันเช่นเคยทางระพิน channel ครับ วันนี้ก็มีเรื่องเล่านำมาเสนอท่านเช่นเคย สำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของนิทาน อันว่านิทานเนี่ยนะครับ เด็กฟังได้ ผู้ใหญ่ฟังดี วันนี้นำเสนอท่านในเรื่องที่ว่า มันเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้นเอง ก็เชิญติดตามกันได้แล้วครับท่าน ยังมีตากับยายอยู่สองคน ตากับยายนี่เขาก็มี ลูกสาว ถือได้ว่าลูกสาวนี่ก็โตเป็นสาวแล้ว ถึงวัยที่จะมี เหย้ามีเรือนได้แล้ว ตากับยายเขามานั่งปรึกษากัน โดยตากล่าวขึ้นว่า เออ ลูกเราสองคนนี่ก็ถึงเวลาที่จะ มีเหย้ามีเรือนได้แล้ว ข้าคิดว่าอย่างนี้นะ สำหรับคนโตนี่ ถ้าจะมีเหย้ามีเรือน ข้าต้องการเขย เป็นคนที่บวชเรียนแล้ว คนที่บวชเรียนแล้วนี่ก็ถือว่าเฉลียวฉลาดมีสติปัญญา มีศีลธรรมเขาว่าต้องเป็นคนดีแน่นอน นี่คือคำกล่าวของตา ยายกล่าวว่า เออความคิดของแกเนี่ยนะ ที่จะ ยกลูกสาวคนโต ให้คนที่บวชเรียนแล้วนี่ก็ดีแต่สำหรับฉันเนี่ยนะคิดว่า ไม่จำเป็น ถ้าฉันพอใจ คนไหนก็ตาม ฉันก็จะยกให้คนนั้นแหละ พอดีในช่วงที่ตากับยายกำลังปรึกษากันอยู่นั้นน่ะ มีชายหนุ่มสองคน หลบร้อนมาอยู่ใต้ถุนเรือนพอดี เพราะว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าร้อนอากาศกำลังร้อนมาก เมื่อหลบมาอยู่ใต้ถุนเรือนเนี่ย ชายสองคนนั้นก็คือ นายมีและ นายเลือง นายมีนี่เป็นคน บวชเรียนแล้ว ที่เขาเรียกกันว่าเป็นทิศ ส่วนนายเลืองนี่ ยังไม่ได้บวชเรียนเอาละไปไปมามาก็ได้ยินคำปรึกษา ต่อมาสองคนนี้ก็เดินเรื่องไปมาหาสู่ที่บ้านตายาย จนในที่สุดนี่ สำเร็จครับ สองคนนี้ ได้เข้ามาเป็นเขย ของตายาย คือเข้ามาอยู่ในบ้านของ ตาและยาย เขยใหญ่ก็คือทิดมี เขยเล็กก็คือเจ้าเลืองเนี่ยแหละ ก็อยู่กันมา มีความสุขดี จนกระทั่งในวันหนึ่งเนี่ย ปรากฏว่า ตานี่เขาจะต้องไปดูที่นาที่อยู่ห่างไกลออกไปอยู่สองแปลง ซึ่งการที่จะไปดูที่นานั้นน่ะก็ต้อง ล่องเรือไป เพราะมันอยู่ไกล ในวันนั้นนี่ยายก็ได้เตรียมข้าวของ ลงเรือคล้ายๆกับว่าเป็นเสบียงกินระหว่างทางในที่สุดเมื่อเตรียมเสร็จแล้ว ยายก็ไม่ได้ไปด้วยหรอกมีไปกันสามคนก็คือ ทิดมีพ่อตาแล้วก็เจ้าเลือง ทิดมีนี่เขาเป็นคน พายหัว พ่อตานั่งกลาง เจ้าเลืองพายท้าย และในที่สุดเรือก็ออกจากบ้านของ ตายายนั้นไป โดยมีพ่อตานั่งกลาง พอ เรือแล่นไปได้สักพักหนึ่ง ปรากฏว่าไปเจอนกกระทุง นกกระทุงนี่มันลอยเล่นน้ำอย่างสุขสำราญบานใจ แม่ พ่อตานี่ก็เกิดมีความสงสัยขึ้นมาละ จึงถาม เขยใหญ่ว่า เออนี่แน่ทิดมี เจ้ารู้ไหมว่า ทำไมนกกระทุงนี่มันจึง ลอยน้ำได้ ทิดมีตอบว่า อ๋อพ่อ ไอ้นกกระทุงที่มันลอยน้ำได้เนี่ยนะ เป็นเพราะว่ามันมีขนเยอะมันจึงลอยน้ำได้ แล้วพ่อตาก็หันไปถามเขยเล็กคือเจ้าเรือง เจ้าเรืองตอบว่าโอ้พ่อ มันเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้นเองแหละ ก็ไม่ว่าอะไรกันเรือก็ล่องกันต่อไป ในที่สุด ได้มาเจอกับเจ้านกกระสา เจ้านกกระสาคอยาวนี่มันกำลังส่งเสียงร้องลั่น เมื่อพ่อตาได้ยินเสียงของนกกระสาร้องลั่นนี่ก็สงสัยแม่พ่อตานี่ขี้สงสัยจริงๆจะทดลองปัญญาหรืออย่างไรไม่ทราบได้ ถามเขยใหญ่ละทิดมีบอกว่า เออเอ็งรู้ไหม ทำไมนี่นกกระสานี่มันถึงร้องเสียงดังเหลือเกิน ทิดมีตอบว่า โอ้พ่อ ที่นกกระสานี่มันร้องเสียงดังได้นี่ เป็นเพราะมันคอยาวพ่อ และพ่อก็หันไปถามเขยเล็กว่า เจ้าเรืองล่ะเอ็งมีความเห็นว่าอย่างไง เจ้าเรืองตอบว่า โอ้พ่อ มันก็เป็นธรรมดาของมัน อย่างนั้นเอง เอาอีกแล้วเจ้าเรืองตอบอย่างเดิม พ่อตาก็รู้สึก ฉิวๆขึ้นมานิดๆถามอะไรก็ตอบว่ามันเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้นเอง ต่อมา เมื่อพายเรือก็ไปเจอ กอไผ่ เมื่อพ่อตามองไปก็ปรากฏว่ากอไผ่นั้นน่ะมันมีใบสีต่างกัน ข้างนอกนี่เป็นสีแดง ข้างในนี่เป็นสีเขียวพ่อตาเกิดความสงสัย จึงถามเขยใหญ่ว่า เออทิดมี เจ้าสังเกตเห็นไหมล่ะ ใบไผ่นี่ข้างนอกมันสีแดง ข้างในมันสีเขียว เจ้าว่าเป็นเพราะอะไรหรือ ทิดมีให้เหตุผลว่า พ่อ ไอ้คอกอไผ่เนี่ยนะ ที่ข้างนอกมันสีแดง และข้างในกอไผ่ใบมันสีเขียวนี่เป็นเพราะว่าไอ้ส่วนข้างนอกเนี่ย มัน ถูกแดดแผดเผา เลยทำให้มันสีแดง และ ข้างในใบข้างในเนี่ยมันไม่ค่อยถูกแดดเท่าไหร่มันจึงสีเขียว เออมีเหตุมีผลมีเหตุมีผลพ่อตาชอบใจ แล้วจึงหันไปถามเขยเล็ก ว่า เอ็งว่ามันเป็นยังไงวะไอ้เรื่อง เจ้าเรืองตอบว่า มันก็เป็นธรรมดาของมันอย่างนั้นเองแหละพ่อ เลยทำให้พ่อตาฉิวๆแต่ก็ไม่ว่าอะไร ในที่สุดเนี่ย เรือก็ไปถึงที่นา ของบ้านตายายที่อยู่ห่างไกลบ้านออกมาสองแปลง แปลงหนึ่งเนี่ยปรากฏว่า มัน มีต้นพืชขึ้นเขียวชอุ่มไปหมดเลย อีกแปลงหนึ่งเนี่ยมัน เป็นที่โล่งๆพ่อตาจึงถามว่า เออทิดมี เอ็งสังเกตเห็นไหมว่า ที่นาของเราสองแปลงนี่มันไม่เหมือนกันเลย แปลงหนึ่งต้นพืชขึ้นเขียวชอุ่มไปหมดอีกแปลงหนึ่งนี่มัน เลี่ยนเตียนโล่งเลยเอ็งว่าเป็นเพราะอะไรหรือ ทิดมีสังเกตดูสักพักหนึ่ง จึงตอบพ่อว่า พ่อลองสังเกตดูให้ดีนะ ไอ้ด้านที่เป็นอีกแปลงคือ ของนาเราเนี่ยแปลงนั้นเนี่ย มันเป็นเส้นทางของน้ำเค็มไหลผ่าน เมื่อน้ำเค็มไหลผ่านดินเนี่ย มันจึงทำให้พืชพันธุ์ต่างๆไม่ขึ้น ส่วนอีกแปลงหนึ่งมันไม่ได้อยู่ในทิศทางที่ น้ำเค็มไหลผ่าน ต้นพืชต่างๆมันจึงขึ้นงอกงามได้ดีจ้ะ แล้วเอ็งว่าอย่างไรล่ะเจ้าเรือง เจ้าเรืองก็ตอบว่า โอ้พ่อ มันเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้นเองแหละพ่อ ในที่สุดเมื่อ ได้สำรวจผืนนาทั้งสองแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บ่ายคล้อยไปมากแล้ว ก็พากัน นั่งเรือกลับบ้านกันล่องเรือมาเรื่อยๆเรื่อยๆวันนั้นกว่าจะมาถึงบ้านก็ค่ำพอสมควร เมื่อมาถึงบ้านแล้วเนี่ยต่างคนต่างก็ไปทำภารกิจของตัวเอง แต่ว่าส่วน ยายและก็ลูกสาวสองคนเนี่ย ช่วยกันเตรียมอาหาร ที่จะให้ทุกคนได้กินกันละ ในที่สุดเนี่ย ทั้งหมดก็ มานั่งรวมกัน ล้อมรอบวงอาหารพร้อมที่จะกินอาหารกัน ยาย สังเกตเห็นตาดูท่าทาง อารมณ์ไม่ค่อยจอยรู้สึกท่าทางหงุดหงุดหงิดหงิด จึงสงสัยว่าเอ๊ จะเป็นเพราะว่า ไอ้เขยเล็กของเราหรือเปล่านี่ ไอ้เจ้าเรืองนี่มันไปพูดจาอะไรทำให้พ่อเขา รู้สึกว่าเครียดอย่างนั้นหรือเปล่าจึงถามว่า เออนี่ไง เจ้าเรือง วันนี้เจ้าไปกับพ่อ เจ้าไปพูดจาอะไรให้พ่อเขาหงุดหงิดหรือเปล่าดูท่าทางไม่ค่อยดีเลย เจ้าเรืองจึงตอบว่า ก็ไม่มีอะไรจ้ะแม่ เพียงแต่ ความเห็น มันไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมากมาย แม่ยายซักต่อว่าเออความเห็นไม่เหมือนกันมันเป็นอย่างไรล่ะ เจ้าเรืองเล่าว่า คืออย่างนี้นะจ๊ะ ตอนแรกที่ เราลงเรือกันไปเนี่ย ไปเจอเอานกกระทุง นกกระทุงเนี่ยมันลอยน้ำได้ พี่มี เขาก็ให้ความเห็นกับพ่อเมื่อพ่อถาม เขาให้ความเห็นว่า นกกระทุงเนี่ยมันมีขนมาก จึงลอยน้ำได้ ส่วนพ่อมาถามฉันฉันก็บอกว่า มันเป็นของมันอย่างนั้นเอง ที่มะพร้าวนี่ มันไม่มีขนเหมือนนกกระทุง มันก็ยังลอยน้ำได้ แม่ยายชอบใจเออเอ็งว่าถูกมีเหตุผลมีเหตุผล พอเรือล่องต่อไปนะจ๊ะ ก็ไปเจอ ไอ้เจ้านกกระสาเนี่ย มันส่งเสียงร้องดัง พ่อเขาก็ถามพี่มีว่า ทำไม นกกระสามันจึงส่งเสียงร้องดังเหลือเกิน พี่มีให้เหตุผลว่า นกกระสานี่มันคอยาว แล้วพ่อก็ถามฉันว่าทำไมเป็นเช่นนั้น ฉันตอบว่า มันเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้นเอง เพราะฉันเห็นว่า เวลาที่ฝนตกนี่ กบเขียดอึ่งอ่างคางคกต่างๆเนี่ย มันร้องเสียงลั่นทุ่งระเบงเซ็งแซ่ไปหมด ไอ้พวกสัตว์เหล่านั้นเนี่ย มันไม่เห็นจะคอยาวเลย มันยังร้องได้เสียงดังเลยจ้ะเออจริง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 แม่แม่ยายปรบมือชอบอกชอบใจเพราะมีคะแนนเสน่หา เขยเล็กอยู่แล้ว เจ้าเรือง เล่าต่อไปว่า พอต่อมา ได้ไปพบกับกอไผ่ ซึ่งใบข้างนอกมันสีแดง ใบข้างในมันสีเขียว พ่อเขาก็ถามพี่มีว่าทำไม ใบไผ่ข้างนอกสีแดง และใบไผ่ข้างในสีเขียว พี่มีเขาก็ตอบว่า ใบไผ่ข้างนอก ที่มันสีแดงเนี่ยเพราะมันถูกแดด ใบไผ่ข้างในที่มันสีเขียวเพราะไม่ค่อยถูกแดด ฉันเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อพ่อถามฉันฉันก็บอกว่า มันเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้นเอง แม่ลองดูให้ดีนะ อย่างแตงโมนี่ มันตากแดดอยู่ทุกวันทุกวัน ข้างนอกมันยังสีเขียวเลย แล้วเวลาเราเอาแตงโมมาผ่าข้างในมันยังเป็นสีแดง เออถูกของเองเองว่าก็ถูก เจ้าเรื่องเล่าต่อไปว่า ในที่สุดพอมาถึงที่นาสองแปลงซึ่งเป็นสมบัติของ พ่อกับแม่ที่เราไปดูกัน แปลงหนึ่งเนี่ย มันโล่งเตียนไปหมด แต่ว่าอีกแปลงหนึ่งเนี่ย มีพืชพันธุ์ต่างๆขึ้นเขียวชอุ่ม พ่อเขาก็ถามพี่หมีว่า ไอ้นาที่มัน โล่งเลี่ยนเตียนลาบเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรและไอ้นาที่มันอีกแปลงหนึ่งที่มัน มีพืชขึ้นเขียวชอุ่มนี่เป็นเพราะอะไร อ่า พี่หมีเขาก็บอกว่า ให้พ่อลองสังเกตดู ไอ้พื้นนาที่มัน โล่งเลี่ยนเนี่ยนะไม่มีพืชขึ้นเลยเนี่ยมันเป็นทางไหลผ่านของน้ำเค็ม ส่วนอีกแปลงหนึ่งมันอยู่ห่างออกมา น้ำเค็มไม่ได้ไหลผ่าน พืชเลยขึ้นได้เต็มที่จ้ะ พ่อถามฉันฉันก็บอกว่า มันเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้นเอง โดยฉันมีความเห็นว่า ก่อนที่จะพูดต่อไปเนี่ย เจ้าเรืองต้องหยุดชะงักสักพักหนึ่งเพราะว่าพ่อตานี่เป็นคนหัวล้านผมน้อย ยกมือไหว้กล่าวว่า <laughs> พ่อจ๊ะฉันขอโทษด้วยนะ อันว่า นาของเราที่ถูกน้ำเค็มไหลผ่านเนี่ย มันโล่งเตียน ไม่มีอะไรขึ้นเลยเนี่ย ฉันมีความเห็นว่าอย่างคนที่ศีรษะล้านเนี่ยนะจ๊ะ ไม่เห็นจะโดนน้ำเค็มที่ไหนอย่างไรเลย ผมก็ยังเลี่ยนเป็นคนหัวล้านเลยจ้ะมันเป็นอย่างนี้ละจ้ะโอ้โหแม่ยายเนี่ยสนับสนุนเขยเล็กอยู่แล้ว ถูกโรคกันชอบอกชอบใจ เมื่อพ่อตา ได้ยินอย่างนั้นไม่ได้โกรธอะไรครับ คิดไปคิดมา แล้วก็คิดว่า มันก็จริงของเจ้าเขยเล็กมัน มันพูดจา มีเหตุมีผลดีอ้าวพ่อตาคิดอย่างนั้นแหละ ในที่สุด ความรังเกียจเดียดฉันหรือไม่ค่อยถูกโรคกับเจ้าเขยเล็ก ก็หายไปจากจิตใจของตา และในที่สุดครอบครัวนี้ก็อยู่กันด้วย มีความสุข พร้อมหน้าพร้อมตากันตลอดไป เรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะครับอ้าวจบเรื่องของมันเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้นเองนะครับ ถ้าท่าน ผู้ฟังฟังแล้วรู้สึกว่า มันถูกโรคกันดี ชอบอกชอบใจนะครับ ก็ขอความกรุณา ช่วย กด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยนะครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดให้ได้สมดังความปรารถนามีโชคมีลาภอยู่เนืองๆด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมเองต้องขอลาไปก่อน ว่าจะไปหาที่ หลบแดดอยู่ใต้ถุนบ้านเขาบ้าง เพื่อจะมีข่าวดีมีโชคดีกับเขาบ้างว่าอย่างนั้นเถอะครับเอาล่ะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน